สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับผมจอมศึกสิทธิ์นะครับผมโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับผมวันนี้จะขอมาแถลงติดตามประเด็นเรื่องการโยกย้ายข้าราชการนะครับผมก่อนหน้านี้ผมเคยได้มีแถลงไปแล้วคาดการณ์ว่าก่อนจะจบรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลนี้น่าจะมีการโยกย้ายสักสี่ร้อยคนนะครับ ตอนนี้ ภายใต้รัฐบาลนายกอนุทินเนี่ย ตัวเลขล่าสุดเนี่ยสามร้อยเก้าสิบห้าคนแล้วนะครับและตัวเลขนี้ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดด้วยนะครับคิวต่อไปน่าจะเป็นระดับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับผมขออนุญาตแชร์ตัวเลขคร่าวๆสัดส่วนที่น่าตกใจนะครับเรามีผู้ว่าทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับตอนนี้ห้าสิบคนโดนโยกย้ายไปแล้วนะครับ กรมในกระทรวงมหาดไทยมีหกกรมห้ากรมโดนโยกย้ายไปแล้วนะครับปลัดจังหวัดทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยสี่สิบคนโดนโยกย้ายไปแล้วนะครับผมในอำเภอเนี่ยทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดอำเภอเนี่ยสองร้อยคนโดนโยกย้ายไปแล้วนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่น่าตกใจมากนะครับเป็นสัดส่วนที่ข้าราชการในกระทรวงบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนในระยะสั้นๆแค่นี้นะครับผม นอกจากตัวเลขที่น่าตกใจแล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือความใกล้ชิดกับเครือข่ายของบางจังหวัดนะครับ ตลอดสองปีที่นายกอนุทินตั้งแต่สมัยเป็นมทหนึ่งมาด้วยนะครับอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยเป็นอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์ทั้งสองคน นะครับกรมการปกครองมีความสำคัญยังไง กรมการปกครองเนี่ยมีความสำคัญต่อการเลือกตั้งเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าสามารถควบคุมกลไกในพื้นที่ได้หมดนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน สองแสนเก้าหมื่น คนนะครับอาสาสมัครรักษาดินแดนอีก สองหมื่นเจ็ดพัน คนรวมๆแล้วกว่า สามแสน กว่าคนนะครับทั้งสองคนเป็น เคยเป็นอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์มาทั้งนั้นอธิบดีกรมที่ดินนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมากกับคดีเขากระโดงนะครับเป็นลูกชายของอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์ ทีนี้ถ้ามาดูในระดับนายอำเภอนะครับซึ่งมีความสำคัญมากในระดับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย จะเห็นว่าตัวเลขการโยกย้ายเนี่ยมีความคล้ายคลึงมีแนวทางใกล้เคียงกับการที่มีข่าวบ้านใหญ่ย้ายเข้าพรรคภูมิใจไทยเป็นอย่างมากนะครับเช่นนะครับชลบุรีนะครับผมมีสิบเอ็ดอำเภอย้ายไปแล้วหกนะครับผมสุพรรณบุรีมีสิบอำเภอย้ายไปแล้วสี่นะครับโคราชเนี่ยเขตหกเฉพาะเขตหกเขตเดียวเนี่ยย้ายไปแล้วสองอำเภอ นครปฐมนะครับเขตสี่และเขตหกก็มีการโยกย้ายในอำเภออีก จริงๆรายการพวกนี้ ในรายละเอียดเนี่ยสามารถไล่ไปได้เรียกได้ว่าเปรียบเทียบสัดส่วน กับการเลือกตั้งเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับผมว่ามีความเกี่ยวโยงกัน การโยกย้ายในรูปแบบนี้นะครับผมทั้งจำนวนแล้วก็ทั้งที่มาที่ไปเนี่ยแล้วก็แนวทางที่มันบังเอิญ จะคล้ายคลึงกับการที่บ้านใหญ่ย้ายเข้าเนี่ยไม่ใช่การโยกย้ายตามฤดูกาลแน่นอนนะครับผม แต่ว่าผมก็ขอตั้งสังเกตว่าคุณอนุทินก็ยังโชคดีแล้วก็อาจจะจริงอย่างที่คุณอนุทินเคยพูดไว้ในรายการคุณสรยุทธ์ว่าท่านมีฝ่ายค้ำอยู่นะครับเพราะเมื่อวานเนี่ย ระดับแกนนำของพรรคประชาชนอย่างคุณธนาธรยังออกมาพูดแก้ตัวให้เรียบร้อยแล้วเลยว่าการโยกย้ายข้าราชการแบบเนี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะครับผมการใช้กลไกข้าราชการสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ทีนี้พรรคเพื่อไทยหรือผมเองเนี่ยก็ขอตั้งข้อสังเกตว่าไม่แน่ใจว่าการที่คุณธนาธรพูดแบบนี้ เป็นเพราะไม่รู้เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเพราะว่าไร้ประสบการณ์นะครับทั้งที่ตัวแทนของพรรคประชาชนเองเนี่ยก็มีการเรียกร้องให้ปฏิรูป ระบบราชการมาตลอดนะครับ มีการพูดถึงรัฐพันลึกต่างๆมาตลอด ก็เลยไม่แน่ใจว่าไร้ประสบการณ์หรือว่าอะไรกันแน่นะครับ อันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ยอมรับแล้วนะครับ ว่าถูกหลอกในสัญญา เอ็ม โอ เอ นะครับ เพราะฉะนั้นมาบอกไม่ได้นะครับ ว่านี่เป็นการโทษเหยื่อหรืออะไรนะครับ ผมเกิดขึ้นหลังจากที่ถูกหักหลังไปแล้ว นะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยขอตั้งข้อสังเกตว่ายังมีสินน้ำใจอะไรติดค้างกันอยู่หรือเปล่าระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนนะครับ ไปตกลงกันไว้อะไรกันไว้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมเพราะดูท่าทางเนี่ยไม่อยากจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลเท่าไหร่ นะครับ ในฐานะพรรคเพื่อไทยเนี่ยต่อให้ยุบสภาไปแล้วก็ตามเนี่ยเราก็จะยังทำการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลรักษาการอย่างต่อเนื่องใกล้ชิดนะครับผมเพราะว่าเราถือว่ามันเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในระยะยาวนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับผมช่วยกันจับตาดูด้วยว่าการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงเหล่านี้ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับในรัฐบาลรักษาการเนี่ยเป็นการทำเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนหรือเปล่าหรือแค่เป็นการทำเพื่อผลประโยชน์ของพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งเพื่อเตรียมการเลือกตั้งสำหรับการเลือกที่จะมาถึงเร็วๆนี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม